นี่นะคะ กรอบไหม กรอบมาก กรอบมากค่ะ
Oh girl, oh girl, you got me going psycho. Oh I know, I know，你不会等我太久。Oh I go, I go,
สวัสดีค่ะ
got me going psycho.
วันนี้พบกับ แดก กับตุ๊ดนะ
Oh I know, I know，
คะ วันนี้
你不会等我太久。
กิโลจะพาไปกินข้าวค่ะ มาไปกินข้าว ชื่อร้าน ขายก็ขาย ไม่ขายก็เรื่องของกู
ไป
ตามมาค่ะ อุ้ยมีตั๋วจำนำด้วย เจอตั๋วจำนำค่ะ ของใครก็ไม่รู้
ของพี่เปียกป่ะ
ว้าย ตำรวจจะมา แม่ค้า แม่ค้า
ว่า
เอาข้าวค่ะ
แดกข้าวอะไรอ่ะ
เอาข้าวผัดกะเพราค่ะ กะเพราหมูสับไอ้กะเพราหมูกรอบนะคะ แม่ค้าน่ากลัวมากเลยค่ะ
รีบไป
ทุกคน แม่ค้าขอมีที
ดู โหหนีเถอะ
ดูนะคะ
นอนอยู่นะเนี่ย
ดูนะคะ
ยังจะปลุกขึ้นมาทำอีก
ดูนะคะ
โอ้บ้าน มันกี่เลยมัน มันกี่เลย บ้านมัน
นี่ค่ะ
มันทำไม
ฟังเสียงหมูกรอบ กรอบจริงๆค่ะ
โอ้เอ็มร้อยมากินก่อน อันนี้แตกต่างนะเก็บเหรียญ
จะฟังนะคะ กรอบไหม
ตำพริกครกต่อครกค่ะพริกกระเทียมไม่บด ไม่ปั่นไว้
ไหนแม่ค้าขออีกชิ้นหนึ่งสิคะ นี่นะคะ นี่นะคะ กรอบไหม กรอบมาก กรอบมากค่ะ ขอบอกร้านนี้ ร้านลับในตำนาน อร่อยสุดในย่านนี้ ตามมาได้นะคะ อยู่ที่
เขามาก็จะชุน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 
เอื้ออาทรรังสิตคลองสองค่ะ หมู่บ้านเอื้ออาทรรังสิตคลองสอง ข้างวัดกล้าชอุ่มนะคะ เข้ามาเลยค่ะ ซอยสิบเก้าค่ะ บรรยากาศบ้านๆค่ะ บรรยากาศบ้านๆล่มลื่น นี่นะคะ อยู่ในซุ้ม เอ่อ มัลเบอรี่ค่ะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ
เสิร์ฟน้ำค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เด็กเสิร์ฟก็สวยน่ารักนะคะ มาได้ค่ะ ผัวลูกผัวไม่มีค่ะ มีแต่คู่ซ้อม ถึงจะบ้านๆแต่หน้าตาอาหาร เดี๋ยวรอดูกันค่ะว่าจะบ้านๆหรือเปล่า นี่ค่ะดูหน้าตาค่ะ
ไปหากินที่ไหนไม่ได้นะเนี่ย
ถามว่าเท่าไหร่คะ สี่สิบบาท ถ้ามีไข่ดาว สี่สิบเก้าบาทค่ะ อันนี้ธรรมดาค่ะ
มานี่มานี่
สี่สิบบาท ดูข้าว จุ่มกับ แล้วขอบอก พริกน้ำปลาสดใหม่ทุกจานค่ะ ทำใหม่ทุกจาน นี่ค่ะ สดใหม่ทำใหม่ทุกจานค่ะ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำทิ้งไว้นะคะ อันนี้สั่งหนึ่งจานทำหนึ่งจานค่ะ สดใหม่ทุกจาน แล้วหมูกรอบกะเพราหมูกรอบดูนะคะ นี่ค่ะ อืม หน้าตา แบบว่า บ้านๆ แต่ดูว่าจะบ้านหรือเปล่า ต้องดูรสชาติค่ะ
มานี่มานี่
อุ้ยมีน้ำซุปให้ด้วยค่ะ
มา
อุ้ยน้ำซุปร้อน
หาใหม่
ร้อนควันขึ้นเลยค่ะ ดู
มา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  มาดูไปดูตัวอะไรลูกไปดูตัวเข้เร็ว
ดู
ไอบอลนานไปแฮะ
ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า รสชาติจะบ้านๆ เหมือนกับ บรรยากาศและราคา แล้วก็ หน้าตาของกับข้าวหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ อืม
ทำไมจะโต๊ะ
กับข้าว ไม่ใช่บ้านๆค่ะ ภัตตาคารค่ะ ขอบอก หน้าตาพื้นๆนะคะ แต่ รสชาติภัตตาคารค่ะ และให้ข้าวเยอะ
หิวไหม กินแล้วไง กินแล้ว น้ำพริก
รสชาติน้ำซุปนะคะ
อืมอืมอืม
โหย
โอ้ย
ร้อนลวกปาก
มานี่ลูกมานี่ลูก ลุง
อร่อยไหม
รสชาติ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ เอา
เด็กเสิร์ฟค่ะเด็กเสิร์ฟตัวน้อย สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
มาอุดหนุนหน่อยนะคะ
อุ่นหน่อย
มาอุดหนุนหนูหน่อยนะคะ
น้องหนูหนู หนูหนู หนูหนู
กับข้าวภัตตาคาร
หนู หนูหนูครับ
มาลูกมา
โอ้
แม่
ค่ะขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
ขนาดคำสุดท้ายก็ยังเสียงกรุ๊บกรุ๊บอยู่เนาะ
อืม
มันมัน
โอ้เติมน้ำมันโลละสบาย
จ้าเอ๋
มีกลมไม่จะไปซักผ้ากับกลัวน้ำมันหมด ซักผ้าสองตะกร้าเต็มยังไม่ได้ซัก ขับของป้าใหม่
จ้าเอ๋
เดี๋ยวตกค่ะ
ไม่ปีนค่ะ
ลงไป
จ้าเอ๋
ลงเดี๋ยวนี้เลย
ดูบนดูบน
บอกพี่ว่าว่า
เขียวหมดยังเนี่ย
บอกพี่ว่าบอกว่า แม่แกขายข้าวนะบอกเนี่ย ไอ้นุ่นลงทุนให้ใช่ไหมแกบอก
นะ
ไอ้นุ่นลงทุนให้ใช่ไหมแกว่า ไอ้นุ่นบอกว่าให้ไอ้นุ่นลงทุนให้พันหนึ่งมั้ง
อร่อยมากเลยค่ะ หมดแล้ว
อะไรหมดแล้ว
เอ็ดเขียว
หมดแล้วแม่
แล้วเอาอะไร
มีซองเขียว
ขาลูก เอาแม่ขอโทษแม่ขอโทษ
No
อ่าของป้า
เอาแล้วของมันน่ะ เอามันจับก่อน
ของของของฟ้าใหม่หนูไหน
ก็ย่าเอาไปแล้ว
ของป้ามาอยู่ คุณย่าเก็บให้กลัวมันปลิวไงลูกเข้าใจไหม
เข้าใจ
อร่อยมากเลยค่ะหมดเกลี้ยงจาน ดูค่ะ ไม่เหลือแม้แต่หยดเดียว หมด อร่อยบอกต่อค่ะ
ของฟ้าใหม่ โอ้ของฟ้าใหม่
แม่ค้าตัวน้อย นี่ค่ะ ร้านซอยสิบเก้านะคะ
ของฟ้าใหม่
หมู่บ้านเอื้ออาทรรังสิตคลองสองข้างวัดกล้าชะอุ่มมาได้นะคะซอยสิบเก้าค่ะ
ย่าไม่ให้แล้ว
ปิดคลิปนะคะ
เงินมันบอกก็ไม่ให้แล้ว
ปิดคลิปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ให้กับแดกกับตุ๊ดนะคะ
โอเคนะโอเค
ว่าคิโลจะพาไปกินที่ไหนพาไปทำอะไรนะคะ
รู้มันซุกเงินไว้แม่มันซุกไว้ในใต้นมมันดู
ค่ะ
ไม่ได้
ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ